กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอยนะคะ ชุด 1 เม็ดเดียวนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยจ้า แนวทางฮานอยชุด 1 เม็ดเดียวนะคะ แอดมินก็เด่นที่ 7 นะคะ ส่วนวิ่งก็จะมี 8 มี 9 มี 1 นะคะ นอยพิเศษนะคะ 2 2 หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า 9 3 ก็หลุดไปนะคะ มาตัววิ่งเห็นไหมคะพี่น้อง แอดมินก็คิดแล้วไม่ใช่จะมาตัววิ่งนะ มาตัววิ่งจริงๆนะคะ 2 3 ก็หลุดไปนะคะ 4 9 ก็หลุดไปนะคะ มาแต่ตัววิ่ง 9 นะคะ พี่น้องจ๋า 4 9 ดูสิพี่น้องบนล่างเลยนะคะ หลุดนะคะ 5 1 ก็หลุดนะคะ มาตัววิ่งนะคะ 1 นะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หลุดหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามาตัววิ่งนะคะ วันนี้แอดมินจะขอแก้ตัวใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้องจ๋ามีขึ้นมีลงนะคะ โปรดใช้สติในการรับชมนะคะพี่น้อง วันที่ 22 เดือน 5 ปี 64 นะคะ แนวทาง ฮานอย ชุด 1 เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าเข้าก็คือเข้านะคะ หลุดก็คือหลุดเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็บวกลบคูณหารได้ก็จะเป็นเด่นนะคะ เด่น 4นะคะ พี่น้องจ๋า วิ่ง 9 วิ่ง 8 วิ่ง 5 นะคะ เรามารูด 4 กันนะคะ จะเป็น 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น 44 47 41 แล้วก็ 46 40 นะคะ แอดมินจะขอทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่น 4 นะคะ พี่น้องจ๋าชุด 1 เม็ดเดียวนะคะ จะมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 นะคะ ส่วนตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็น 40 41 44 46 47 นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะคะ แอดมินจะได้มี กำลังใจทำคลิป คำนวณแนวทางสวยๆงามๆมาฝากนะคะ แอดมินก็ได้นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า